ผ้าไทยลายนพเก้าจ้า สีกรมนะคะ สีส้มนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สีส้มสีโอรสนะคะ คุณลูกค้าค่ะสีส้มแบบว่าส้มอมชมพูเนาะคุณลูกค้าค่ะสวยพรีเมียมสุดๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสองเฉดสีนี้นะคะ แถมฟรีเลยตะกร้านะคะ น่ารักน่ารักเซตนี้ให้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหางานผ้าถุงผ้าไทยงานผ้าถุงผ้าไทยสวยๆนะคะคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคุณลูกค้าคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าคะสั่งซื้อ 2 ผืน 1,380 บาท เก็บเงินไปทางหน้าบ้านจัดส่งฟรี แล้วที่สำคัญแถมตะกร้าให้เลยรับเซตนี้เลยค่ะ คุณพี่กัญญารัตน์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าขอบพระคุณคุณพี่กัญญารัตน์นะคะ อยู่นะคะอำเภออุทุมพรพิสัยนะคะ จังหวัดศรีสะเกษคุณลูกค้าประจำของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณพี่ขาสวยสวยค่ะ คุณพี่บอกว่าคุณพี่มีเสื้อแบบว่าออกชมพูใช่ไหมออกชมพูพี่จ๋าสีเนี้ยมันเป็นแบบว่าส้มอมชมพู ส้มอมชมพูนะคะ คุณลูกค้าขาใส่ได้เลย และที่สำคัญนุ่มว่ามันจะยิ่งสวยคุณลูกค้าขามันจะขับมาก เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นออกสีส้มมันจะขับผิวนะคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมทำไมถึงได้ทำสองเฉดสีนี้เพราะว่าหนึ่งสีนี้นะคะคลาสสิกสีนี้คือคลาสสิกคือสีกรมสีครามคือคลาสสิกอยู่แล้วคุณลูกค้าค่ะแล้วนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือในเรื่องของสีส้ม สีส้มอมชมพูรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะคือสวยมากนะ ใส่ได้กับทุกเฉดสีผิว ใส่ได้กับทุกเฉดสีผิวคุณลูกค้าค่ะยิ่งคนขาวยิ่งอะไรยิ่งใส่สวยยิ่งผ่องค่ะคุณลูกค้าค่ะ เห็นไหมเทียบกับสีผิวนุ่มนะคะ นุ่มมาเป็นคนผิว warm tone ใช่ไหมเป็นคนผิวสองสีคุณลูกค้าค่ะใส่นี้ยิ่งขึ้น ใส่สีนี้เลยคุณลูกค้าค่ะใส่สีนี้แล้วปังมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยผ่องมากๆ สวยสุดๆไปเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ คุณพี่กัญญารัตน์บอกว่ารับสองผืน รับสองผืนนี้นะคะ รับสองผืนนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มจะให้ดูนะนี่ค่ะ คุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะพี่คะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ขนาดหน้าผ้า ขนาดหน้าผ้า 100 เซน100นะคะ ความยาว 180เซนติเมตรค่ะ ขนาดมาตรฐานค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขนาดมาตรฐานนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอสวยๆนุ่มๆผิวๆ อบให้เรียบร้อย อบนิ่มเรียบร้อย คุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลย สามารถส่งตัดผ้าถุงนะคะ ส่งตัดกระโปรงนะคะ คุณลูกค้าส่งตัดได้เลยนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะคุณลูกค้าขานี่ด้านในนะ อันนี้ด้านนอกเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะ สั่งซื้อไปตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ รุ่นนี้นะ ผ้ารุ่นนี้นะคะ ที่ราคา 690 บาท ที่เป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถส่งตัดได้เลยโดยที่ไม่ต้องอัดผ้ากาว ส่งตัดได้เลยโดยที่ไม่ต้องอัดผ้ากาวนะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าส่งตัดได้เลยนะจ๊ะ สวยมากนี่เลย เห็นไหมลายสวยมากลายนพเก้าจ้ะลายนพเก้านะคะ คุณลูกค้านะลายนพเก้าสวยๆนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยจ้ะต่อไปนะคะ อีกหนึ่งผืนนะคะ จะเป็นสีกรมหนึ่งผืนนี้จะเป็นสีกรมคุณลูกค้าค่ะสวยมาก นี่จ้ะนี่เลย สีคลาสสิกสีขายดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ด้านนอกเนาะอ่ะชมก่อนชมผ้าก่อนนะคะ คุณลูกค้าค่ะให้ดูให้ชมเต็มเต็มผืนเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเป็นงานผ้าทอ เป็นงานผ้าทอแต่เป็นผ้าทอเครื่องคุณลูกค้าค่ะ ด้านในด้านนอกมีลายนะคะ คุณลูกค้าค่ะไม่ใช่มีลายแค่หน้าเดียวที่เป็นผ้าพิมพ์ลายนะ คุณลูกค้าค่ะทางร้านของเรานะคะจัดจำหน่ายนะคะ นี่เลยแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสินค้าที่คุณลูกค้าได้รับก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเข้าชมรีวิว <laughs> เข้าชมรีวิวให้ดูหน่อยนะพี่จ๋าเข้าดูเข้าชมก่อนได้นะคะ 2,700 รีวิวคุณลูกค้าค่ะที่คุณลูกค้าสามารถที่คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามา ที่คุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้ากับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชม คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะชื่นชอบผืนไหนชื่นชอบผืนไหน อยากให้ทางร้านเราตัดผ้าถุงให้ก็ยินดีพี่จ๋าตัดผ้าถุงได้นะจ๊ะตัดได้นะ คุณลูกค้าชื่นชอบนะคะผืนไหนแจ้งเข้ามาได้เลย นี่สวยมาก นี่เตรียมจัดส่งให้พี่นะคะ พี่จ๋าดูสิ สวยมากๆเลยนี่ค่ะ นี่จ้า <laughs> แถมให้เลย น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนเนาะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่กัญญารัตน์นะคะ อยู่อำเภอนะคะ อุทุมพรพิสัยนะคะ จังหวัดนะคะศรีสะเกษนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่สั่งซื้อสินค้ากับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าค่ะ สนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนแจ้งเข้ามาได้เลย สนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ โทรเข้ามาได้เลย 0890416008 เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ 0890416008 นะคะ คุณลูกค้านะ รออยู่นะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย และที่สำคัญ กดกระดิ่งและกดคำว่าทั้งหมดได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เวลามีโปรโมชั่นใหม่ๆ มีผ้าลายสวยๆ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้า ก็คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นท่านแรกเลยเนาะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ